กาศมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ไปดูบรรยากาศของดอยตุงกันบ้าง
โอ้โฮน่าจะเย็นฉ่ำแล้วนะคะช่วง่นี้
ตอนนี้มี ใช ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายกันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่ดอยตุงตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ มาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวภายในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ส่งงานในพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ความคึกคักตอนนี้ก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศค่ะ ก็เดินทางไปเยี่ยมชมความงามของหมู่พฤกษานานาพันธุ์ โดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาว ซึ่งได้รับการประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ในขณะที่สภาพอากาศตอนนี้ก็เย็นสบายค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ อุณหภูมิวัดได้ประมาณ 18 องศาเซลเซียส แม้ว่าจะมีสายฝนโปรยปรายมาเป็นระยะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการท่องเที่ยวค่ะ
ทางนางสาววิชยาพิษวงศ์นักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นคณะใหญ่พร้อมกับบุคคลในครอบครัวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประทับใจกับความสวยงามของสวนแม่ฟ้าหลวงค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าที่ดอยตุงเช้าวันนี้อากาศเย็นกำลังดีพื้นที่โดยรวมมีความสวยงามสร้างความประทับใจได้เป็นอย่างดีค่ะพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเบ่งออกดอกสวยงามจนอยากจะเชิญชวนคนไทยให้เดินทางมาท่องเที่ยวนอกจากอากาศจะดีแล้วการเดินทางมาที่โครงการพัฒนาดอยตุงก็มีความสะดวกสบายค่ะ ดูสีสันดอกไม้สวยงามมากนะคะ
นี่ สมชื่อเชียงรายดอกไม้งามเลยนะคะ คือนอกจากจะมีดอกไม้สวยๆเนี่ยที่จังหวัดเชียงรายก็ยังมีเป็นศิลปะวัฒนธรรมอย่างวัดร่องขุ่นหรือวัด่ห้วยปลากั้งนะคะ
ใช
ที่ต้องไปเยือน หรือไม่ก็พวกดอยต่างๆ
ค่ะ
ผาฮีผาหมีนี่เคยไปบ้างไหมคะคุณกฤษณี
ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
ค่ะดิฉันเคยไปแล้วก็แต่ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน แต่ว่าก็คุ้มค่านะคะ
อืม
ไปถึงคือเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลย
โอ้โฮน่าสนใจมาก
ค่ะ ต้องลองใครไม่เคยไปเชียงรายต้องลองไปเยือนดูสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะดูจากภาพก็น่าไปมากเลยหมอกลงหนาเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ